ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องช่างอ๋าพาซ่อมนะครับอ่าวันนี้มาดูอ่ายี่สิบเก้านิ้วนะครับผมอ่ายี่สิบเก้า พี บี สองศูนย์สอง ที นะครับ อ่าตัวนี้เป็นโตชิบ้านะครับยี่สิบเก้านิ้วนะครับจอก็อาจจะขนาดเล็กไปสักหน่อยนะครับผมนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามาหาความรู้นะครับเราไม่ใช่ว่าจะมาซ่อมเพื่อจะหาเงินนะครับ ก็ จริงๆเครื่องมันเล็กจริงๆไม่อยากจะถ่ายเท่าไหร่นะครับ เห็นอาการมันแปลกๆนะครับก็เลยนะ เผื่อจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับอย่าจะไม่มองนะว่ามันเครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะครับ เรามองที่อาการดีกว่านะครับผมอาการเครื่องนี้คือเปิดไม่ติดนะครับผมนะครับไฟแดงก็ไม่ขึ้นนะครับนี่ผมขานฝาไปเรียบร้อยนะนะครับ ทำการออนสวิตช์เลยนะครับผมเปิดไฟเข้ามาแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ผมได้ทำการเสียบปลั๊กแล้วนะครับ อ่านะครับ ก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับปกติถ้ามันทำงานได้มันจะมีไฟโชว์ตำแหน่งนี้นะครับผมกดให้ดูนะครับเนี่ยครับจะมีไฟแดง กับไฟเขียวนะครับถ้าเกิดว่ามัน on ได้มันจะเป็นไฟเขียวนะครับถ้ามันติด standby มันก็จะเป็นไฟแดงนะครับ แต่ถ้ามัน off ไปเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นไม่มีไฟขึ้นนะครับก็ดูว่าสภาวะสภาวะเนี่ย มันอยู่สภาวะไหนนะเพราะว่าทีวี แอล ซี ดี พวกเนี้ย แอล อี ดี แอล ซี ดี พวกเนี้ยมันไม่มีปุ่ม power on นะครับมันมีแต่ปุ่มเปิดปิด standby หรือปุ่ม เปิดเครื่องไปเลยนี่ขึ้นอยู่กับว่าวิศวกรจะเขียนโปรแกรมมานะครับผมนะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีนะครับ ปุ่ม on off นะครับทีนี้อาการเสียเนี่ยผมปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับมันไม่มีไฟโชว์นะครับ สิ่งที่เราควรจะตรวจเช็คคืออะไรนะครับนะครับ ก็คือ ระดับแรกเลยนะครับก็เราไปดูที่ power supply กันนะครับนี่ครับ power supply ก็นี่เลยครับ ท่านจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีสนิมนะครับเห็นไหมตรงนี้ครับมีสนิมนะครับอาจจะโดนน้ำโดนอะไรครับจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับผมนะครับแต่ว่าชี้ให้ดูเฉยๆนะครับ อาการเสียนี้นะครับ เป็นไปได้สองอย่างคือหนึ่งเมนบอร์ดเสียเองนะครับเมนบอร์ดก็คือตัวนี้เมนบอร์ดคือตัวนี้นะครับ ก็ทำหน้าที่อ่า input ทั้งอย่างสัญญาณเข้ามานะครับแล้วก็ปล่อยสัญญาณ แอล วี ดี เอส ไปเลี้ยงจอภาพนะครับ จอภาพก็นี่นะครับผมนะครับก็จะมีสายจาก แอล วี ดี เอส นะครับมีไฟสิบสองโวลต์นะครับมาเข้ามาเลี้ยงนะครับ ตัวนี้มีขนาดยี่สิบเก้านิ้วก็จะมากจะกินสิบสองโวลต์นะครับผมนะครับ แต่บางตัวก็จะกินห้านะครับก็ระวังให้ดีนะครับผมนะครับแต่โดยมากเดี๋ยวนี้เขาจะเลี้ยงสิบสองโวลต์ทั้งนั้นแหละครับ อ่ะมันก็ไม่เกี่ยวกันนะครับผมนี่เรามาดูนะครับ อาการเสียของมันก็คือ ไฟมันไม่เข้านะครับ ไฟแดงไม่โชว์นะอาจจะไฟเข้าก็ได้นะความว่าไฟไม่เข้านี่คือไฟไม่โชว์นะครับ แต่อาจจะมีไฟสองร้อยยี่สิบเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับอันนั้นผมไม่ได้ตีว่าเป็นไฟเกี่ยวไฟเข้านะครับ เพราะว่าเราเสียบปลั๊กไงมันก็ต้องมานะครับผมนะครับ ทีนี้เราจะเช็คนะตำแหน่งไหนก่อนนะครับ เราเช็คไฟชุดแรกก่อนเลยเลยครับผมนะครับอันดับแรกนะเราไม่ต้องไปเช็คไฟพวกนี้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ยังไม่เกี่ยวนะครับ เราเช็คทางออกมันเลยครับชุดแรกก็คือทางออกเลยนะครับ ตำแหน่ง connector นะครับแล้วให้เราสังเกตนะครับว่า มีไฟชุดที่มันต่ำๆไหมครับอย่างเช่นว่ามีห้าโวลต์สามโวลต์อะไรเงี้ยจะเห็นได้ว่าตัวนี้จะมี สามโวลต์นะครับ เอ๊ะทำไมช่างอาเกิดเกิดขึ้นมาว่ามีอาการแปลกๆที่จะให้ดูนะครับก็นี่ครับมาให้ดูนะครับผมจะวัดไฟชุดแรกให้ดูนะครับว่ามันออกเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะเทียบกาว โครงเครื่องไปนะครับ จากนั้นจะทำการวัดนะครับ ตำแหน่งไฟชุดแรกนะครับไฟห้าโวลต์นะครับผมก็ไม่รู้ชุดแรกชุดไหนนะแต่ดูที่ชุดที่ต่ำที่สุดนะครับ ชุดนี้คือห้าโวลต์นะครับจิ้มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าจอมิเตอร์กันนะครับผมจะไม่ให้ดูตรงนี้นะเพราะว่ามันจิ้มอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อ่านี่ครับผมนะครับหรือว่าจะให้ผม insert รูปขึ้นมาด้วยข้างๆนะครับเดี๋ยวทำให้ก็ได้นะครับไม่ยากนะครับตรงนี้ครับ ครับก็ทำการ on switch เลยครับจะเห็นได้ว่าไฟมันขึ้นมาประมาณ สามโวลต์เห็นไหมครับแล้วก็สวิงด้วยนะครับนะ สามโวลต์แล้วก็สวิงนะครับสามถึงสี่โวลต์แล้วก็สวิงสวิงสวิงนะครับ นะครับ เอ๊ะอาการนี้นะครับเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เป็นไปได้สองอย่างนะครับเมนบอร์ดโหลดก็ได้ครับหรือว่า power supply จ่ายกระแสไม่ได้ก็ได้นะครับ แล้วเรามีวิธีเช็คยังไงล่ะนะครับ ท่านผู้ชมมีวิธีเช็คยังไงนะครับ หาวิธีในการทดสอบมีหลายวิธีนะครับผมนะครับ วิธีแรกก็คือ หา อามาโหลดนะครับ หรือหาหลอดไฟมาโหลดหรือหาอะไรที่มันโหลดกระแสได้นะครับผมนะครับ อันนี้คือวิธีทดสอบ power supply นะครับทีนี้ผมจะลองทำการลองดึงสายเส้นนี้ออกก่อนนะครับว่า อ่า ไฟมันจ่ายได้ไหมครับนะนะครับ ไฟจ่ายได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองอีกทีครับ ทำการ on นะครับวัดตำแหน่งเดิมนั่นแหละครับผมนะตำแหน่งที่เดิมเมื่อกี้นะครับ ปรากฏว่านะครับ ไฟขึ้นมาห้าโวลต์เลยครับไม่สวิงด้วยนะครับ อ้าวนะไฟนิ่งเลยครับ แล้วนะครับ อะไรเสียนะทีนี้นะครับ อ๋อเมนบอร์ดเสียแน่ๆเลยนะครับว่าเมนบอร์ดโหลดไฟไปนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับผมเนี่ยถ้าเรามีเมนบอร์ดมาลองเปลี่ยน อ่ามันก็ ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนเมนบอร์ดปุ๊บแล้วไฟยังร่วงเหมือนเดิมแสดงว่า power supply เสียหรือว่าเปลี่ยนปุ๊บแล้วใช้ได้เลยก็เมนบอร์ดเสียแน่ๆครับแต่ว่าเราไม่มีเมนบอร์ดเปลี่ยนนี่ครับ หลายครั้งที่เราจะไปสั่งเมนบอร์ดมาเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดว่าเสียปุ๊บแล้วเป็นอาการสวิงอึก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 เหมือนเดิมครับที่ไหนได้ครับเมนบอร์ดไม่เสียนะครับตายเลยทีนี้ เสียเงินได้เปล่าประโยชน์เลยนะครับ อ่าก่อนที่เราจะ ถึงขั้นตอนนั้นนะครับเราก็ทำการวัดโหลด วัดโหลดอุปกรณ์ใน power supply ก่อนว่ามีโหลดต่ำๆไหมนะครับ อ่าก็ง่ายๆครับเรามีมิเตอร์อยู่ในมือแล้วก็ จัดการครับจิ้มวัดโอห์มได้เลยนะครับผมนะครับ ก็ตั้งมิเตอร์โอห์มไปครับ โอห์มปี๊บนั่นแหละครับนะ เนี่ยผมปี๊บนะครับจากนั้นก็เทียบกาวนะครับ แล้วก็วัดตำแหน่งวงจร step down ทั้งหมดนะครับ ว่ามีโหลดต่ำๆหรือเปล่านะครับ ก็ได้ถูกด้านนะครับไปวัดขั้วกาวมันก็ดังนะครับผมนะครับ step down ทั้งหลายนะครับผมนะครับ ฝั่งนี้มันดังอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นฝั่งกาวนะต้องวัดฝั่งนี้นะครับมันจะถ้ามันดังก็แสดงมันมีปัญหานะครับ ตรงนี้ได้ร้อยสี่สองโอห์มโอห์มไม่ต่ำนะครับ ไปอีกครับ ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ก็เป็นขั้วกาวแล้ววัดฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ขึ้นเลยนะแสดงว่าโอห์มสูงนะเป็นเคสนะครับ วัดให้หมดนะครับ เอาให้หมดเลยนะครับ ที่เป็น step down ทั้งหมดนะครับ regulate แล้วก็จัดการเอาให้หมดเลยนะครับผมนะครับ น่าจะมองไม่เห็นเลย หาก่อน ที่มึงดีเราไปโดนโครงลงโครงเหล็กมันก็ดังนะครับ ผมว่า เมนบอร์ดมีโอกาสที่จะไม่เสียนะครับผมนะครับ เพราะโอห์มไม่ต่ำเลยนะครับ ผมว่าผมให้น้ำหนักไปทางที่ power supply เสียนะครับเดี๋ยวไปดู power supply กัน อ่าแล้ว power supply เราจะมีวิธีการตรวจเช็คยังไงล่ะนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าจะ test power supply เนี่ยว่า power supply ดีหรือเปล่าเนี่ย ให้ทำการนะครับ หาอุปกรณ์มาโหลดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราจะโหลด แรงดันห้าโวลต์นะครับ ทีนี้เราก็ มีกระแสใน ที่เรา ตั้งขึ้นมานะครับ ว่ากระแสตัวนี้จะจ่ายได้เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นว่าผมต้องการที่ห้าโวลต์เนี่ยจ่ายกระแสที่หนึ่งแอมป์นะครับ ว่ามันจ่ายหนึ่งแอมป์ได้ไหมเนี่ยครับ power supply ชุดนี้สามารถจ่ายหนึ่งแอมป์ได้ไหม หรือว่าถ้าเกิดหนึ่งแอมป์มันเยอะไปแล้วก็สักห้าร้อยมิลลิแอมป์ได้ไหมครับ ก็สามารถคำนวณกระแสได้นะครับ อย่างเช่นว่า เรามี R มีแรงดันห้าโวลต์นะครับ ก็ตั้งด้วยห้านะครับนะ จากนั้นปุ๊บเนี่ยเราต้องการกระแสที่เท่าไหร่ ห้าร้อยมิลลิแอมป์ หรือ อ่าหนึ่งแอมป์นะครับยกตัวอย่างนี้ผมยกตัวอย่างหนึ่งแอมป์นะครับจะได้เห็นตัวเลขง่ายๆครับ เราก็ตั้งได้ห้าแอมป์นะครับ ตั้งได้ห้าโวลต์พูดผิดนะครับ หารด้วยนะครับ หารด้วยนะครับ หารด้วยหนึ่งแอมป์นะครับ เป็นเท่าไหร่ ห้าหารหนึ่งเท่ากับห้านะครับ แสดงว่าเราต้องหา R มาโหลด วงจรเนี้ย ค่าอยู่ที่ห้าโอห์มนะครับ จะได้กระแสประมาณหนึ่งแอมป์นะครับ แต่ถ้าเราต้องการโหลดกระแส ที่ต้องที่ประมาณสักห้าร้อยมิลลิแอมป์เราจะใช้ค่า R เท่าไหร่ นะครับ ก็เพิ่มไปอีกเท่าตัวนะครับ ก็คือสิบโอห์มนะครับผมนะครับ งงไหมเอ่ย ไม่น่างงแล้วมั้งผมนะกดเครื่องคิดเลขตามมาก็ได้นะครับ พอดีผมมี R ขนาด สิบ โอห์มอยู่ใกล้ๆมือนะวัตต์สูงหน่อยนะครับนี่ครับผมพอดีอยู่ใน กระป๋อง นี่ครับวางอยู่นี่ผมเหลือบไปเห็นนะครับผมก็จะโหลดนะครับสิบโอห์มนะครับถ้าเกิดใครอ่านค่า R ไม่ออกก็ ใช้ แอปนะครับกล้องถ่ายรูปนะครับ สามารถที่จะใช้แอปได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับโหลดครับ โอเคเดี๋ยวผมทำการแกะออกมาก่อนครับ โอ้นะครับปรากฏว่าไม่ต้องโหลดแล้วครับผมนะครับ ผมเห็นเลยครับเนี่ยเนี่ย น่าจะมีตัวอะไรเข้าไปตายอยู่ข้างใต้นี้หรือเปล่าไอ้น้ำไหลๆน่าจะเป็น สาเหตุที่ทำให้อ่า power supply มีปัญหานะครับ อ่ามีรอยอาร์คตรงนี้ด้วยนะเมื่อกี้ผมเอาเอาแปรงลูบๆตรงนี้มันมีแสงแวบๆแวบๆนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันช็อตอยู่นะครับเนี่ย ไฟยังค้างอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้ปิดสวิตช์ด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับเนี่ย ตรงนี้มันเป็นสื่อนะครับเห็นไหมครับ สีสายไฟแวบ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 นะครับเป็นไฟสื่อนะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมถอดปลั๊กออกด้วยนะครับผมก็ไปจับคำๆกับไฟสองร้อยยี่สิบนะครับตะกล้องกับบังมือผมด้วยนะครับ <laughs> ผมไม่ได้มองนะเมื่อกี้ดีนะไม่ลูบเข้าไปนะครับ แต่โดยมากแล้วเวลาผมจับผมจะจับขอบๆนะครับผมป้องกันตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นช่างมือใหม่เนี่ยเขาก็นะไม่ค่อย มีประสบการณ์ทางด้านพวกนี้ครับก็ระวังกันนิดนะครับผมทำมานานแล้วผมจะรู้ว่าต้องจับตรงไหนที่มันจะไม่เป็นอันตรายถึงจะมีไฟในบอร์ดเราจับขอบๆมันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะประมาทนะครับอันนี้ผมลืมนะเมื่อกี้นะครับปกติผมจะปิดสวิตช์ทุกครั้งนะครับ อ่านะครับ คิดว่านะครับไฟตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับเป็นไฟ เดี๋ยวดูดูจากลายนะครับ ตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับ ไฟบวก ทีนี้นะครับทำไมมันมีปัญหาได้นะครับ ลายนี้เป็นลายกาวนะครับดูจากใต้ใต้ปริ้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เป็นขั้ว C นะครับไฟสูงนะครับ อ่าตัวนี้เป็นไฟ สามร้อยสิบโวลต์นะครับเข้าหม้อแปลงนะครับไทโมรี่นะครับ ผ่านขดทะลุมาตัวนี้เป็น ทางออกเพื่อจะเข้าขา drain MOSFET นะครับนี่ครับทีนี้นะครับวงจรตัวนี้นะครับ จะเป็นขดอ่า secondary นะครับที่เป็นขดไฟ backup ของวงจรนะครับ เนี่ยขด second ของไฟ backup ของวงจรนะครับ อ่า มันมีการรั่วไหลตำแหน่งนี้นะครับทำให้ไฟตรงนี้ เพี้ยนไปก็ได้นะครับส่งผลให้วงจร ควบคุมภายในอะไร ไอ ซี ตัวเนี้ย มันอาจจะมีปัญหาหรือ ไอ ซี ตัวนี้อาจจะเสียแล้วก็ได้นะครับเพราะว่า ไฟตรงนี้เป็นไฟสูงนะครับเพื่อมันเข้าไป อ่า ไปกระทำอะไรบางอย่างกับลายไฟ backup เนี่ยลายนี้เป็นไฟ back ลาย backup นะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมองวงจรจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ อ่านะครับ ผมแนะนำนะครับสำหรับช่างมือใหม่นะครับ เวลาอ่านลายวงจรไม่เป็นเนี่ยครับต้องศึกษาดีๆนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะว่าวงจรเนี้ย ที่มองเห็นอย่างเงี้ยนะครับผมมองเห็นเป็นอะไรนะครับผมมองเห็นเป็นลายวงจรเรียบร้อยในในหัวเนี่ยผมวาดขึ้นมาในหัวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ อ้าวครับผมวันนี้ผมมีกระดานนะครับผมพอดีผมหยอดกระปุกออมสินนะพอซื้อซื้อกระดานเขียนได้แล้วครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนบนกระดานเลยครับ แต่ว่าผมชอบเขียนในกระดาษมากกว่าเพราะว่ามันซูมมันอะไรมันง่ายนะครับเพราะว่าเขียนบนกระดานเนี่ย เอาไว้สำหรับสอนนะครับที่ออกบนอ่าที่ที่บ้านผมเองนะครับผมเอาไปสอนนะครับ หมึกก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ นะครับใช้ดินสอมันง่ายกว่านะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะครับ อ่าหมึกมันดีหรือเปล่าไม่รู้ครับก็คือ ที่เราเห็นก็คืออ่า บวกสามร้อยสิบโวลต์ใช่ไหมครับมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มันมัน นะนะครับ ปึ๊บนะครับ เข้ามานะครับมันก็จะมาเข้าหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงเนี่ยมองเป็นหม้อแปลงแล้วกันนะครับ อ่าจากนั้นแล้วเข้าเป็นขา drain MOSFET นะครับ อ่ามี R ลงกาวด้วยหนึ่งตัวนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีไดโอดอยู่ข้างในนะครับนี่นี่ขา drain นี่ขา S นะขาซอสนะครับนี่ขา gate นะครับ นะครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นหม้อแปลงนะครับ ทีหนึ่งนะครับก็จะมีขด secondary นะครับกี่ขดก็แล้วแต่มันนะครับ ก็จะมีการ rectify นะเราไม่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 ยุ่งนะครับทีนี้มันก็จะมีขดที่เราเห็นเมื่อกี้มันจะมีขดหนึ่งขดนะครับก็คือ อ่าขด secondary แต่ว่าอยู่ทางด้านอะไรกาวร้อนนะครับนะ เขาเรียกว่าขด backup นะครับนะ อ่าเขียนไงดี อย่างเงี้ยแหละโอเคนะ ลายข้างหนึ่งมันต่อลงกาวไว้นะครับ ถูกป่ะ บวก อันนี้เป็นบวกฝั่งนี้ก็จะต้องเป็น ต้องสลับกัน นะครับ มันก็ทำการ rectify ไปนะครับ ทีนี้นะครับตำแหน่งที่มันรั่วก็คือตำแหน่งไหน ตำแหน่งนี้ครับ ผมไม่ได้เขียนวงจรสลายประหลาดแม่เหล็กให้ดูนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะสื่อตรงนี้นะครับมันรั่วมาตำแหน่งนี้นะครับแล้วไฟตรงนี้เป็นเป็นไฟ อ่า voltage backup นะครับ ผมเรียกว่า บี บี แล้วกันนะเป็นไฟ backup นะครับ ไฟ backup นะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้มันรั่วนะครับ leak นะครับ leak เขียนไง leak นะครับ รั่วนะครับ มันรั่วหากันนะครับทีนี้มันส่งผลให้ ไอ้ตรงนี้มันผิดปกติได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรนะครับมันมีไฟกระโดดข้ามมานะครับไฟตรงนี้มันเอาไปเลี้ยงใครนะครับ มันเอาไปเลี้ยง ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ตัวนั้นจะมี อยู่หกขาแล้วกันนะครับ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะมันมีหกขานะครับ หลุดเฟรมยัง ยังนะมีหกขานะครับ มีหกขานะครับ อ่า ผมจำขาไม่ได้ ขาหนึ่งลงกราวนะครับ ขาสองนี่น่าจะเป็น ขาสองเป็น feedback แรงดันนะครับ เอฟ บี นะครับ ควบคุมแรงดันนะครับ ขาสามน่าจะเป็น R ต่อลงกาวเป็น R อาร์ ที เนี่ย R set นะครับ ส่วนขาสี่ เป็นกระแสนะครับใช้กระแส ขาห้าไฟเลี้ยงนะครับขาหกอ่าเอาพุทนะครับ เนี่ยขานี้มันต่อเข้าขาห้านะครับนะนะเขาก็จะมี R start อยู่ตรงนี้ต่างหากนะครับ มองเห็นว่าหลุดเฟรมป่ะ ตัวนี้เป็น R start นะครับ อ่า เขียนยังไงดี R start อ่า เอส ที แล้วกันนะ ไม่ใช่ I T เป็น reset อ่า S T A R T แล้วกันนะ R start นะครับชุดนี้นะครับ เขียนไม่สวยเลยเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับ อืม นี้แล้วกันนะครับ เป็นไม่ R start แล้วกันนะครับ ค่ามันจะสูงสูงนะตัวนี้เป็นค่าเป็นเมกด้วยนะครับนะ หนึ่งเมกนะครับหนึ่งเมกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น R ที่ต่อลงกาวนะครับมันก็จะมี opto นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาไว้คุมแรงดันป้อนกลับนะครับ อันนั้นอย่าไปสนใจมันครับ นะครับตัวนี้เป็น ไม่ใช่ ตัวนี้ feedback กระแสนะครับฐานนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น R ขา gate นะเป็นพันนะครับเป็นเพาวินพันวินนะครับ เอาไปควบคุมการทำงานของ MOSFET นะครับ ไอ ซี ตัวนี้มันมีทั้งหมดหก pin นะครับ อ่ามีหก pin นะครับก็ทำหน้าที่ทีนี้อ่าจ่ายสัญญาณควบคุมแรงดันนะครับควบคุมเอาพันเอาพุทนะก็จะมีการ feedback ออปตง opto นั้นผมไม่พูดถึงนะครับ อ่านะครับ ก็ควบคุมแรงดันทางนี้ไปนะครับส่วนตัวที่มีปัญหาก็คือตำแหน่งนี้นะครับนะมันมัน leak ลงมาเนี่ยมันส่งผลให้อะไรนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นไฟเลี้ยงใคร มันเป็นไฟ วี ซี ซี นะครับตัวนี้ ตำแหน่งนี้เป็นไฟ วี ซี ซี นะเนี่ย นะเป็นไฟ วี ซี ซี นะครับ นะครับ ถ้ามันรั่วมาตรงนี้ในไฟตรงนี้มันสูงนะครับมันสูงมันส่งผลอะไร นะครับมันอาจจะมีไฟ มากเข้าไปนะครับจริงๆแล้วมันมากได้ไหมตรงนี้มันเป็น ground ตรงนี้เป็นขดลวดใช่ไหมมันก็อาจจะลงทางนี้ได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทางนี้ได้หรือเปล่านะเพราะว่ามันกระโดดเข้ามาเราก็ไม่รู้มันจะไปยังไงใช่ไหม อ่าถ้าเกิดว่าไฟสูงกระโดดปุ๊บมันวิ่งเข้า ไอ ซี ไอ ซี ตรงนี้ทนแรงดันได้แค่ประมาณยี่สิบโวลต์ maximum สมมติสมมตินะครับ สูงสุด maximum ที่ ยี่สิบโวลต์นะครับ ถามว่า ไอ ซี เสียได้ไหมหรือมีปัญหาได้ไหมมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อกี้ที่ผมจะโหลดผมก็คงไม่ได้โหลดแล้วครับผมนะครับวิธีการโหลดโหลดยังไงนะครับ ผมจะเขียนให้ดูแล้วกันนะครับ อ่า นี่ ground นะครับ แล้วตรงนี้เป็นสิบสามแล้วกันอ่ามันมีสองชุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุดหนึ่งนะครับ
ตอนแรกเลยนะวันแรกผมย้ายเข้าไปเครื่องชั้นเจ็ดเลยน่าจะแสนเก้า
ตรงนี้เป็นห้าโวลต์แล้วกันนะครับ
รวมสี่พัน
อ่านะครับเป็นห้าโวลต์นะครับ ทีนี้นะครับผมจะโหลดยังไงนะครับผมต้องการโหลดที่เท่าไหร่หนึ่งแอมป์ใช่ไหม เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าผมตั้งด้วยห้า ห้าโวลต์หารด้วยอะไร หารด้วยหนึ่งนะครับเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับอะไร ห้าหารหนึ่งเท่ากับห้านะครับเท่ากับเราเอาห้ามาโหลดเนี่ยห้าโอห์มจะได้กระแสที่หนึ่งแอมป์นะครับเนี่ยโหลดตรงนี้นะครับ ก็คือโหลดก็ต่อคร่อมเข้าไปในตรงนี้นะครับ ห้าโอห์มนะครับทีนี้ถ้าผมต้องการจะโหลดที่ห้าร้อยมิลลิแอมป์ทำไงครับก็เอา อะไร อ่าผม อ่าก็คือเอาห้าร้อยเข้าไปหารนะครับก็คือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมถูกต้องไหมนะครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับไปหารนะครับ ศูนย์จุดห้า หารห้าได้เท่าไหร่ สิบป่ะ เลื่อนจุดตึ๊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 ดเนี่ยประมาณนั่นแหละครับผมคำนวณถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็คือผมเอาตัวนี้มาเป็นสองเท่านะครับ อ่าประมาณสิบโอห์มเนี่ยแหละครับผมนะครับผมก็จะโหลด สิบโอห์มนะครับลองคำนวณดูก็ได้นะครับเดี๋ยวลองคำนวณดูครับ อ่านะครับก็คือนั่นแหละครับสิบโอห์มครับคือห้าร้อยเป็นแอมป์เท่ากับสิบโอห์มนะครับ
เจ็ดพันเลยเจ็ดพันแต่ผมว่าผม ผมว่าเจ็ดพันห้าผมบอกว่าพี่เจ็ดพันผมให้ห้าปีพี่เอาไหม
โอเคนะครับก็คือวิธีการทดสอบง่ายๆนะครับผมในอาการนี้เราก็จัดการ power supply ได้เลยครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่เห็นแบบนี้เราจะทำยังไงอย่างที่ผมบอกคือ R มันโหลดนะครับถ้าเกิดมันมันโหลดแล้วไฟมันร่วงแล้วสวิงอืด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 นะครับแน่นอนครับว่า เจ้า power supply เสียอยู่แล้วนะทีนี้ว่า power supply เนี่ย เราเสียเราจะซ่อมมันได้ยังไงนะครับวงจรที่ใช้สำหรับคุมแรงดันหรือคุมกระแสเนี่ย อาการนี้คือมันคุมแรงดันได้แสดงว่าชุดแรงดันเนี่ยปกตินะครับก็คือป้อนกลับที่มันคุมแรงดันเนี่ยที่มันคุมคุมแรงดันแล้วมันจะคุมคุมทางด้าน output ใช่ไหม feedback ผ่าน opto เข้ามานะครับ เมื่อเรายกเราดึงสายเส้นนี้ออกนะครับ เราดึงสายเส้นไฟเลี้ยงของ main ออกนะครับเส้นนี้ครับเราดึงออกแล้วไฟมันได้แสดงว่าวงจรคุมแรงดันมัน มันปกตินะครับ เพราะมันคุมได้ใช่ไหมทีนี้นะครับมันก็จะเหลืออีกวงจรนะครับก็คือวงจรคุมกระแสนะครับกระแสมันคุมไม่ได้ใช่ไหม นะครับเราก็ต้องจัดการวงจรคุมกระแสนะวงจรคุมกระแสอยู่ที่ขาสี่นะครับผมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอะไรใน R พวกนี้มันไม่ขาดไม่อะไรนะครับ มันก็เสียอยู่ที่อะไร ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม มันเสียเองนะครับผมแล้วก็จัดการหา ไอ ซี พี มาเปลี่ยนนะครับ มันถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากนะครับผมนะครับจัดการ ซ่อมไปตามนั้นนะครับผมนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คง ไม่ได้ปิดงานให้ดูนะครับเพราะเราเห็นสาเหตุมาแล้วครับก็จัดการเลยนะครับผมผมก็ยังไม่ได้แกะดูนะสาเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดจากน้ำนะครับเห็นไหมครับว่าน้ำเนี่ยมันไหลลงจากข้างบนเข้ามานะครับ ก็เข้าเครื่องครับ โอเคนะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับพอดีมีสายโทรศัพท์เรียกเข้ามานะครับผมพยายามกดเลี่ยงแล้วก็ยังจะโทร เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมรับฟังก็เก็บสาระดีๆไปใช้งานนะครับใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อะไรก็กด subscribe ให้ผมหน่อยกดกระดิ่งให้ผมหน่อยกดถูกใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ อ่าครับผมมาปิดงานให้นะครับผมก็คือสายวงจรที่มีปัญหาก็คืออ่าตัว backup มันมีปัญหานะครับ อ่าไฟอ่า backup มันนะครับก็คือตำแหน่งที่ผมเขียนว่า วี บี นั่นแหละครับผมมันมีปัญหานะครับตอนนี้ติดไฟแดงแล้วนะครับ อ่าไม่ไม่ติดแล้วทีนี้ อ่าติดแล้วครับ เป็นไฟเขียวนะครับเมื่อกี้เป็นไฟแดงอยู่นะครับแต่ขึ้นภาพหรือเปล่าอีกเรื่องนึงครับ อ่ามาแล้วนะครับ มีอาการซ้อนมาอีกครับ เป็น negative นะครับ negative น่าจะเกิดจากสายแพมีปัญหานะเพราะว่าเราไป ไปโดนไปยุ่งไปกระทบกระเทือนมันนะครับผมนะครับก็คือถ้าจัดการเรื่องสายแพกันไปนะครับ สายแพก็สายแพ แอล วี ดี เอส นะครับสัญญาณ แอล วี ดี เอส น่าจะมีปัญหาก็ถอดมาทำความสะอาดนะครับ ส่วนไฟ backup นะครับที่ผมเขียนบางทีผมลบไปแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยครับกระดานลบไปแล้วที่เขียนให้ดูอีกทีก็ได้ครับ ไฟ backup ก็คือไฟตำแหน่งของอ่าขวดลวดที่อยู่ในอ่า กาวร้อนนะครับก็คือขวด secondary นะครับผมนะครับ ไฟ วี บี ก็คือมันจะมี R ตำแหน่งนี้อีกตัวนะครับผมนะครับมี R ตำแหน่งนี้ตัวนะครับขนานกันสองตัวนะครับ ที่ไฟตรงนี้มันรั่วมาใส่ตรงนี้นะครับทำให้ R ตรงนี้มันขาดนะครับผมนะครับเปลี่ยน R backup ตัวนี้ก็จบแล้วครับผมนะครับ วี ซี ซี ใช่ไหมเนี่ย R ตัวนี้มันขาดนะครับ มีค่า สี่จุดเจ็ด โอห์มนะครับ ขนานกัน สอง ตัวนะครับ ขาดนะครับผมนะครับ ก็จัดการ R ตรงนั้นไปก็ปิดงานได้เลยนะครับ R C มันอยู่ตรงนี้ครับ C filter อยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้เป็น ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ก็จะมาคุม gate นะครับ เมื่อกี้ผมลบไปแล้วนะครับ ผมก็ เขียนให้ดูใหม่นะครับ โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดไล่วงจรเป็นก็จะรู้ว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ โอเค ไปก่อนครับ สวัสดีครับ